ทุกยุคทุกสมัยย่อมมีผู้ที่ลุกขึ้นด้วยศรัทธา ความกล้าหาญ นายชูยีน ชายผู้เปี่ยมด้วยปัญญา และความมั่นคงในจิตใจ ได้ยืนหยัดเพื่อเสรีภาพและศักดิ์ศรีของชนชาติของเขา เขาเชื่อว่า พลังที่แท้จริงมิได้อยู่ในอาวุธหรือกองทัพ แต่อยู่ในความบริสุทธิ์ของเจตนา และความจริงในหัวใจของมนุษย์ ดังเช่นศรัทธาที่นำพาผู้ศรัทธาให้ผ่านพ้นความมืด วิสัยทัศน์ของเขาก็ได้นำพาชาวมอญให้ก้าวไปสู่ความหวังและความเป็นหนึ่งเดียว ขอให้เราทุกคนได้เรียนรู้จากชีวิตของเขา ที่จะยืนหยัดเพื่อความจริง ปกป้องผู้คนของเรา และดำเนินชีวิตบนหนทางแห่งความดี ด้วยความอดทนและความจริงใจ
នំកោតតសនជីប្លន់បសាយា មិនមួចវៀងងួប្រងងួបយបតនដៃមុន មិនមួចវៀងងួតមៀងងួបយមុនលវៀងងួតមកកាសៃងួកតក្លែងញីមុនលឹមមុនចាក់ក្លួងួកូនកោមុន។